สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ มาหาตีปลากาย มาดูกันครับว่าคลิปนี้จะได้กี่ตัวครับ แต่บอกไว้เลยครับ กัดสนุกมากคลิปนี้ ไปชมกันเลยครับ โดน โดนครับ จะเหิน จะเหิน ตัวนี้ขึ้นจิบนะครับ ขึ้นจิบ ตัวไม่ใหญ่นะ มันขึ้นจิบใหญ่มากนะ ผมตีโรยเขาใส่ตัวไม่ใหญ่ แปลกเหมือนกัน ได้อยู่นะ สวยครับ ก็ไซส์นี้ครับที่นี่นะ รับแขก โอเคครับ เต็ม เต็มกราม ปลากายตัวแรกของปีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอเก็บภาพก่อน เดี๋ยวตามกันต่อนะครับ ปลูกปลาก่อน แถวนี้ก็ออกอยู่นะครับ แต่มันตัวเล็กนะ เห็นตัวโตๆออกฝั่งนู้นนะ หน้าท่อนะ เดี๋ยวเราจะไปตามกันครับ ร้อนหน่อยนะ ต้องใส่หมวกใส่อะไรดีๆหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวไปตามกันหน้าท่อนู่น โดน โดน โดนครับ โดนนะครับ ตอนนี้ขึ้นจิบนะครับ จิบตีไม้แรกไม่โดนนะ ผมย้ำอีกทีนะ โอ้ยเบรกอ่อนไป ขอย้ำหน่อยนะครับ น่าจะตึงนะครับตัวนี้ ใหญ่ ตีไม้แรกไม่โดนครับ ย้ำอีกทีนะ ตึงเลยครับตัวนี้ เล่นไปก่อนนะครับ ไม่ได้เอา gripper มานะ ต้องช้อนเหงือกนะครับเนี่ย เหินเหินจะเหิน ค่อยๆเล่นไปครับ เริ่มหมดแล้วนะครับ เริ่มยอมแล้ว มันขึ้นจิบนะครับ ตีไม้แรก ไม่กัดนะครับ ย้ำอีกทีนะครับที่เดิมนะ ใหญ่นะครับตัวนี้ กลืนเหยื่อลงคอไปเลยนะครับ โอ้เหยื่ออยู่ในคอนะครับ ไม่ได้เอา gripper มานะครับ ผมต้องจับปาก เหี่ยวขึ้น โอ้ย ไซส์สามไซส์สี่ไซส์สี่น่าจะมีนะครับตัวนี้ ถือว่า เริ่มต้นปีได้สวยนะครับ ตีจิบนะครับ มันจิบทีแรกนะตีแล้วมันไม่กัดนะ เลยย้ำดูอีกที เหยื่อโรยลงไปนะครับ ประมาณกลางๆน้ำนะ กัดสวยมาก อ้วนตับนะครับ โอ้โหไซส์สี่นะครับน่าจะมีโอเคครับเดี๋ยวขอเก็บรูปกันนะครับเดี๋ยวตามมาต่อ สุดยอด มิดเลยหมดสิทธิ์รอด
คิมว่ะ
มีอยู่ครับ พอแล้วมั้งตัวนั้นคนตัวเดียวแล้วน่าจะพอละ
เอาอีก
พอแล้วจะปล่อยแล้วเอาแล้ว ฮะ
มาปล่อยหัน หกตัว
ปากไกมันไปอยู่อย่างครับ
กำลังปล่อย
<laughs> ไปแล้วแข็งแรงอยู่ มันออกแถวนี้เยอะนะครับสู้แดดฝั่งนั้นไม่ได้นะ ก็เลยข้ามมาฝั่งนี้ ดู ฝั่งนี้มันหันหลังให้แดดนะครับ ตอนนี้ก็ออกนะออกตรงแถวกลางๆเนี่ยออกแบบดุมากนะ มันไล่กัดลูกปลาดุๆเลย ผมจะลองตี สุ่มดูก่อนนะครับ โดน โดนนะครับ จิบแล้วตีใส่วงเลยนะ ลงกลางวงครับตอนนี้โรยใส่กลางวงเลย จะเหินนะครับ น่าจะ ไม่ค่อยใหญ่นะครับ เห็นมันขึ้นจิบนะครับ Yes ตีแล้วปล่อยโรยลงตามวงลงไปเลยครับ กระชากคามือเลยนะ สวยครับตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวก็ ลองดูครับ ลองตามกันต่ออีกสักพัก ถ้ามีผลงานก็ตามกันต่อ แต่ถ้ามีผลงานก็ปิดจบด้วยตัวนี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับ พอดีผมได้มาสองตัวแล้วนะ ตัวนี้มันเล็กผมก็จะปล่อยไป ไม่เอาละ เฮ้ย มันจะน็อก โอเค โอเค ไปแล้ว ไปแล้วครับ โอเค เดี๋ยวตามมันต่อนะครับ เมื่อกี้วิดีโอไม่ได้ถ่ายนะครับ มาอีกแต้มละ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็แต้มที่ห้าแล้วนะ โอเค ผมก็จะเก็บแล้วก็ตามกันต่อครับ ตัวเมื่อกี้ไม่มีคลิปนะ มันขึ้นจิบนะครับ ตีไม้แรกไม่โดนนะ ตีเข้าที่เดิมนะครับ ไม้ที่สองเรียบร้อยเลยนะครับ กับหัวจิกโฉบตะสิบกรัมนะครับ งานปลากายผมบอกไว้เลยครับสิบกรัม โอเคครับ เดี๋ยวตามมันต่อนะครับ ลมเริ่มมานะครับ เริ่มไม่เห็น จิบเลยนะ นู่นครับไกลนะ โอเค ยังไงก็ฝากผลงานผมด้วยนะครับ ทางปลากาย ปลากายห้าตัวนะครับ วันนี้ อาจจะมีคลิปบ้างไม่มีคลิปบ้างนะ มีคลิปประมาณ สองตัวนะ หรือเปล่า มีคลิปประมาณสามตัวนะครับ น่าจะมีคลิปนะ อีกสองตัวน่าจะไม่ได้คลิป เสียดายนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะ อยากให้ผมไปหาตีปลาอะไรก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ ช่อนชะโดกระสูบปลากายปลาขาว <laughs> ปลาขาวนี่ยากนะครับ มาสรุปผลงานกันหน่อย วันนี้ก็ได้ทั้งหมด ห้าตัวนะครับ แต่ผม เก็บไป สามตัวนะ คือมันเจ็บนะครับ มันสาหัสนะ คือมัน คืนเหยื่อลงคอนะครับ แล้วผมวัด เหงือกมันฉีกนะครับ ก็เลยต้องเก็บ ปลากาย ห้าปล่อยไปสองนะครับ เดี๋ยวเก็บไปสามตัวทำกับข้าว โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ